ที่แบบนักของอาสล็อป
ผมเกิดฝั่งบ้านไง
ผมปั่นอยู่บ้านใหญ่
โอ้โหแล้วเอา balance มากูเล่นตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหเนิร์ด
เฮ้ย สวยแล้วเดทืบเดอย่างนี้
ทืบจริงอะเด
รออะไรอาจารย์
ได้ครับผม
ไม่สวนนะเด
ตามนั้นเลยนะฮะ
ผมลากเข้ากลางแมปให้ผมลากเข้ากลางแมปให้ครับ
มาฝากช่องกันอย่างนี้เลยเหรอ โอเคขอบคุณ donate นะ donate มาฝากช่อง ผมมีเนินอยู่ตรงซ้ายบนว่ะเล่นยากอะเนี่ย
ผมลากมาผมลากมาปั่นบ้านไอ้ผมลากมากลางแมปให้
ปั่นบนกลางพี่ปั่นบนกลาง คนเจ้าชู้มักจุกตึงไม่จริงครับไม่จริง
อยู่กับผมอยู่กับผม
อยู่กับพี่เองบอ
ใช่ อยู่กับผมอยู่กับผม
Tonight go crazy
อยู่กับผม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 
เฮ้ยเพลงจุกนานเกิน จุกนานเกินปุยมุย ผมปั่นแบบไม่พัง ผมปั่นเละ
อุ้ยไอ้เหี้ย
ผมเอาให้ผมเอาให้ผมเอาให้
ผมจำภาพที่จานไปแข่งทัวร์เชิญแล้วเล่นหนูไปเฝ้า
เบียร์ข้างหลังครับอยู่ตรงกูอีกนะ
หน้าตู้จนหัวระเบิดอ่ะ
ตรงกูอะตรงกูนอนอ่ะ
เจอเดย์แฮกผมมันก็ไม่ไหว
เฮลเมเฮลเม
จานลงกี่โมงไม่รู้เหมือนกันครับเล่นไปเรื่อยๆเลย
โอ้เบียร์เยอะมาก
โอเคล่างเสร็จ
ลองนะเว้ย
ข้างบนเหมือนจะมี
ยังก่อนน้อง
ไม่เล่นกูล้มอีกเนี่ย
สามปะ
ไม่คิดไม่ฝันว่าที่จะสวนอะไร
เฮ้ยจุกนานไปพี่
เฮ้ยเบียร์ข้างหลัง
สโนว์แมนแม่งเดินมาชิด
ไม่คิดไม่ฝันว่าพี่จะสวนราศี
แล้วปั่นฝั่งบนยาวๆเลยครับ
รอกันหมีรอกัน
ปั่นเละเทะ เฮ้ย จุกเนิร์ดไปสามเครื่องไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วน้องๆ
เละเทะเละเทะรถถังผมอ่ะ
เฮ้ย เบอร์ไป
อื้อหือ
ลบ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 
เละเทะรถถัง
ผมไปรอช่วยไงคมๆไง แล้วเครื่องผมระเบิดตุ้มตั้มไงซ้ายบน
เปิดมันเห็นมึงนะเปิดเดินไปหามึงช่วยช่วยเลยนะถ้ามีดิ้นอ่ะ ถ้ามีดิ้นเอาเอาเลยนะ ไม่มีก็ต้องเอาเพราะเพราะมึงเป็นคนตัวสุดท้ายแล้ว
ไม่เอาก็ต้องมี ไม่อีก็ต้องเมา ซ้ำปะ เฮ้ยซ้ำพังให้ผมไปเอาเปอร์ขึ้น แล้วก็รอเสียบเสร็จได้พี่
ไอ้เปิ้ลไอ้เปิ้ลเอาหมาจาน
ผมกำลังไปพี่
เชื่อใจในทางการเจ
มันเดินวนอยู่มันเดินวนอยู่
จานมาแล้วใช่ป่ะ
ลา
มาแล้วมาแล้ว standby รอแล้ว standby รอแล้วพี่
อุ้มผมอุ้มผมอุ้มผมเอาเปอร์ขึ้นได้
เอาตึง
มายุมมาลุมปาระเบิดใส่พวกกู
comeback ปะ
ไม่ไม่อยู่ผม
โอเค เดี๋ยวผมรอติดเฟสให้ คมคม snowman มันมีไว้โยนหิมะใส่ปั๊มแต้มครับแล้วก็กระโดดเข้าไปสิงได้
กูมาเปอร์กูมาเปอร์เปอร์
เต็มแล้วพี่
แล้วใครจะยอมเสียไอสัตว์กูเข้ามาละ
คนไปสอง เอ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยมันข้างเข้ากู
To live tomorrow but tonight go crazy
เจมันเอาจานเจเปล่าดันสู้ เฮ้ย
ไม่ไม่ไลเปอร์อะ ติด stealth ด้วยเหรอ ระหว่างโดนปลาหิมะอัดหน้ากับโดนย่อใส่น้องๆว่าไหนมันน่ากลัว
จานเจอยู่ไหนอะ
ผมอยู่ตรงล่างกลาง
จานต้องเนียนรอมันอะเนียนรอช่วย
เนี่ยผมผมเนียนรอช่วยผมเนียนรอช่วย
มาปั่นดี
ขวาล่างน่าจะขาวๆเลย
เพื่อนถึงมึงยังเปอร์
ถึงแล้วถึงแล้วเอาพี่เจ
ผมผมเล่นลายแปลกผมเล่นลายแปลกผมเล่นลายแปลก
จานเจอยู่ไหนเจเจอยู่ไหนเฮลาฮาลาฮาลา
อยู่ซ้ายล่าง ผมเล่นลายแปลกพี่
ไอเปอร์เปิดสายละขวาล่างเลยเปอร์
โอเค ฉีกมาให้คมคม น่าจะแขวนผมตรงซ้ายล่างนี่แหละ เอาดี เฮ้ยคม
อุ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย
ไม่ทัน
เอ้ยนึกว่าจะทันนะช็อตนี้ เพื่อนมารอช่วยอยู่
โอเค เล่นลายแปลกแหกทุกตำราผมอะ
เจอยู่ไหนพี่
เดินวนอยู่เดินวนอยู่แถวนี้วนอยู่แถวนี้วนอยู่แถวนี้
อยู่ตรงกลาง ไอ้ตรงกลาง ตรงกลางล่างกำลังฮิวตัวเองอยู่ในเม็ด
มันเจอจานไนเปอร์
เฮ้ยเจอผมเจอผมเจอผม โอ้ยยาวจัด ฉีกให้ฉีกให้ เดี๋ยวผมไปล้มขวาขวาล่างนะ
ได้ได้จานต้องมาล้มตรงนี้
ไล่ไล่ผมมาขวาล่างขวาล่าง ผมออกได้พี่
โอเค
ออกได้สบายบือ สะดือจุน
กระดือจุน
ไงเจอผมวิ่งลายแปลกเดอะเนิร์ดมันก็งง อย่าไปวิ่งตามตำราเยอะผมวิ่งลายแปลก ฆาตกรเดอะซีพระจันทร์เจเกมไม่จริง คิริโตะว่ะไอ้เนี่ย มาตามหาอาสึนะ
ตันมัน
คอม คือโอ้โห เมนออร่าอ่ะเป็นเรื่อง
เมนอร่าพอไม่เห็นออร่าก็โดนยังไงเห็นไหมเห็นไหม
เป็นเรื่อง
เต็มบกเหรอ
เป็นเรื่อง
เต็มบก
โอ้โหเต็มบบ เต็มบบเลย
ตอนเนี้ย
เอาหนักเลยเอาหนักเลย
บ้านแก๊สเฮเวน เดอะไบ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 
โอเคเดอะไบทีดี
บ้านใหญ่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  ลากบ้านฟ้าลากลากมาบ้านฟ้าลากมาบ้านฟ้า
เดอะไบใจเกเร
รอก่อนเบียร์รอก่อนรอก่อน
โอเค มันไปจริงหรือเปล่า
จริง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 
ผมปั่นอยู่กลางแมปชิว
ทึบไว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 
ๆทื่อไวด้วยนี่นักแข่ง ตัวอย่างที่ออกไม่ได้ยังไงวะพี่ตัวอย่างที่ออกไม่ได้มันแบบใด
ผมผมบ้านฟ้า
โอเคครับผม
อุ้ย
ปั่นกลางแมปเลยที่อันตรายสุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด เหมือนซ้อมเลยเดอะไบจุกโชว์ทีจาน คือแปดเครื่องพี่เยอะไป
ว้าวเฮีย
ตัวอย่างที่ออกจากลัทธิคนเจ้าชู้ไม่ได้ไม่ใช่ ไม่มีนะไม่มีนะลัทธิคนเจ้าชงเจ้าชู้อะไรเนี่ย
อยู่ไหนวะ
พี่ก็ต้องหามันให้เจออยู่
พับ
พี่เอกเอาตึงอีกแล้ว
เอาตึง
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
จุกเดอะไบสามเครื่องแล้วล่าสุด จุกห้าเครื่องโชว์ทีเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยไล่พี่เอกเสร็จเดี๋ยวมาไล่ผมผมห้าเครื่องเลย
ใครจะอยากไล่ เอาจริงๆใครจะอยากไล่
จริง โอเคสวยไม่มีเดดบ็อก
อยู่ผมบ้านฟ้า
เฮ้ยเอานานเลยเดี๋ยวพี่
ก็ต้องเอานากันหน่อย
โอ้ พี่เอกแกเป็นคนทำอะไรนานๆนะ
ยังไม่ทันไป เปิดน็อก
เอาตึง เฮ้ย เวอร์ไปพี่สามเครื่องเหรอ
เฮ้ย กูเหรอ
ไอ้เปิ้ลทำอะไรเปิ้ลเปิ้ลทำอะไรเปิ้ล
โดนยิงกดตลอดเลย
เขาก็ไป body block ให้ไง
จะมารอดึงจะมารอดึงเอาพี่เอกต่อโอ้ย
ผมขออนุญาตทำ quest ก่อนแล้วกัน พี่เอกเอาตึงผมก็ทำ quest ชิวๆนะน้องๆ
หมอไม่ชุบกู
ขออนุญาตชิวๆเลย
เล่นหมอเองแก
ขออนุญาตชิวๆเลย วิ่งวิ่งไล่นกนะ
โอ้โห
มึงรักตาหมอตานี้ทำไมกูไม่รักเลยอะ
ผมขอวิ่งให้อาหารนกนะพี่
โอ้โห ผมเล่นไม้ไปสามแผ่น
บังกู
ไปเปอร์ ไปเปอร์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 
มาลงมาออกมา
ไปเปอร์โดดเปอร์เจ้าเปอร์เปอร์เปอร์โดดเปอร์
ซ้ำเลยไหมถ้ามันจำเป็นพี่
โอ้ทำไมเรานอนเป็นผักกันอยู่ข้างบน
ใครตามมา มีลุกมีลุกมีแทงมีลุกมีแทงมีลุกมีแทง ล่าสุดจานเจไม่ปั่นไฟละ
หลัง
อะไรมึงไปปั่นไฟดิเพื่อนเขากลับมาแล้วมึงไปปั่นไฟดิ
ผมฮิวตัวเองแป๊บ
โอ้
มีลูกมีแทงมีแรงมีทุก เปลี่ยนวิธีการเล่นเลย พี่ไปเอาจริงกับมันเกิน
เปลี่ยนวิธีการเล่นเลยเหรอ
เปลี่ยนวิธีการเล่นเล็กน้อยถึงปานกลาง มันปั่นบ้านฟ้าให้คมคม
ที่โดนลูกซอง
เฮ้ย พี่เอาตึง
ไว้ที่จะไม่เอา
เอาตึง
อยู่ผมบ้านใหญ่
พี่ไม่ต้องกลัวพี่ผมมีเทรดเฟด
นี่เดฟเฟสเหรอผมไม่ได้กลัวเลยจาน
มีเทรดเฟด ล้มได้ล้มได้ไม่ต้องเกิดเนี่ย เราจานจูห้าเครื่องบ้านมันไม่ไล่ผมมันไปไล่พี่เอกอะ นี่ไงพี่เอกชอบบอกว่าแบบ killer ไม่ไล่นะ
อื้อหือ
killer ไล่ละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรอเทรดเฟดให้
มองนี้
ตีข้างๆเปอร์เข้าข้างๆสวยน้อง
ผมจะไปดึงผมจะไปดึงผมจะไปดึง
สวยจานมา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 เดี๋ยวเพื่อนมันมา สวยครับสวยครับสวยครับสวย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 ครับสวยครับสวย
ตายอีกแล้ว
มาเจอกันหน่อยเจอกันอีกรอบหน่อยพี่เอกบอกเจอ
หมอ
เจอกันอีกรอบหน่
กันอีกรอบ
หมอ
อย
เจอกันอีกรอบหน่อยเทรดเป็ดคำคำ
โอ้โหหลังเดียว หมอไม่ชุบกูเลย
และยืนมองอย่างตึงแล้วผมยืนมองแค่นั้นแหละอาจารย์
ยืนมองและจ้องตาส่งสายตาหวานแหววให้กันและกัน
จ้องกันตาเป็นมัน อะไรน้องพี่มี <laughs> พี่มีโทรศัพท์มือถือ มีใครจะโทรหาพี่ไหมแค่นั้นแหละ
มันจะเอาหนึ่งศพไม่ได้ ไม่ให้สักศพจะไม่ให้สักศพเลย
ยิงกูโดนด้วยอะนะ
กำลังปั่นอยู่กับเพื่อนบ้านเล็กนะพี่
ปั่นเลยจ้า
คิวเลอร์ไล่พี่เอกสมใจละอันนี้ห้าเครื่องละ
อื้อหื
ประตูซ้ายล่าง
อยู่ไว้ก่อนอยู่ไว้ยังยืนได้อยู่ยังยืนได้อยู่
อ
ประตูสายล่าง
สายล่างกับสายบอล
สายล่างกับสายบน
สายล่างกับสายบอล
กำลังเปิดสายล่าง
แล้วเพื่อนมันถอนเสา
ขอบ
เบิ้งมีดิ้นหุกว่ะ มึงไปมึงไปเนียนมึงไปรอเปิดเสียงสายบนก็ได้นะ เดี๋ยวอาจารย์เจมาช่วย
พี่สี่โดนยึดแล้ว
สายล่างผมกำลังเปิดเดี๋ยว
มึงไม่ได้เปิดมึงไม่ได้เปิดยาวเลยเปิดสายเปิดในบ้านหลังบ้านใหญ่อ่ะกลับมากลับมากลับมาเปิดเปิดเลยเปิดเสียงเลยนะอาจารย์ให้อาจารย์สวบ มึงเปิดเสียงเลยเปิดเสียงจานจานเรามาเรามาไปไปหาไป
โอเคเปิด
เพื่อนช่วยแล้วเพื่อนช่วยแล้วจาน
โอเคคมพี่ผมมันกลับไปอะน่ะ
กลับมาเปิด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 เพื่อนมึงไม่เปิดเพื่อนมึงไม่มึงไม่บล็อกกูอ่ะ เปิดเปิด
แล้วพี่ผมมาบอกให้
เอ
มันถือไอโฟน
อเอาลูลูเปอร์ลูเปอร์ลูเปอร์ลูสวยเปอร์สวยเปอร์สวยเปอร์จานรอรอหน้าประตูจานรอหน้าประตูหน่อย
รออยู่รออยู่รออยู่
ใจ
โอ้
อะไรน้องพี่ก็กวักมือดิ
กวักมือพาง
กวักมือดิพี่ก็กวักมือออกเดี๋ยวแค่นั้นละน้อง
นักเรียนรอให้เปอร์
ตัวพี่ไม่กระเด้งไงตัวพี่ไม่กระเด้งไงแค่นั้นแหละเฮ้ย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 เสาเสาเสาไหนก็ออกได้เสาไหนก็ออกได้สายล่างก็ได้สายล่างเอ้ยเอ้ยเอ้ยมียกล้อมียกล้อไปออกเลยไปออกเลยไปออกเลยตรงนี้ออกได้เปิดดิ้นพอดีสปินสปินเทคสปินเทคโอ้ชิ้นสุดท้ายโอ้หวาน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 
สวมหลังมัฟ เอ้ย ไปย่อทันแล้ว
<laughs>
ฮิวเทคฮิวเทคเพื่อนฮิวเทคฮิวเทค
ลูกศิษย์พี่เอกยอดทุกคน
โอ้ตื้อไม้วายด้วยกลับมาให้จุกเลยกลับมาให้จุกเลยกันซ้ำแล้วจานเจมีแลกเฟดอีกโอ้โห
คือไม้วาย ผีจีนมันจัดเต็มมาไง
ตามอาจารย์ไงไอ้เหี้ยออกแบบมาลอกเลียนแบบเขาเล็กน้อย
เดียโน อยู่บ้านอุ้ยแหลก
เออ เอาเอา
อยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้า กูยัดเลยเหรอ
ปั่นอยู่ขวาบน
โอ้โหไม่ถึงยัดขนาดนี้ โดนด้วยเหรอ คือไว
อ๋อ ไม่เป็นไรเยี่ยเยี่ยเยี่ย เยี่ยเยี่ยเยี่ย เยี่ยเยี่ย ดูว่าเกย์ มาโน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 ดูว่าเกย์ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มึงกับเกย์
บ้านเล็กมีเครื่องไหมพี่
มี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เหมือนเครื่องจะกองล่าง
ลากขึ้นบนนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยตำรวจ ผมเจอเกย์
ลูน
มีรูนด้วย
เดี๋ยว ชีวิตแน่
โดดข้าม
แมคโดนัลด์เกย์ เย่เย่
อุ้ยโอ้โห โดนอีกเหรอวะ โอ้ล้มว่ะ อ่ากูเข้าไม้นะทำเป็นยิงอ่ะไอสัตว์ อ่าไม่ตีด้วย ทำเป็นยิง โอ้ยตัวปลอมไม่วับเหรอ โอ้ยเอ้ย
คือมันจะยึกยักจนเครื่องเสร็จเลยวะเนี่ย
กูก็งงกับแม่งเหมือนกัน
ดูดิ ว่า
ไหนวะ
จนได้
โอ้ยเย็น
ฝืนธรรมชาติตีได้ไม่ตีจะใช้ skill แล้วผมมีลุกไหม พี่ไม่ไปใช้เหรอ เอาระเบิด
มีประทัดพี่ ว้ายอีดอก
ไงวะ
ไปแล้ว
ไหนอะอันครบแล้วเนี่ย
<laughs>
It's okay อ่าอ่าอ่า It's okay
เฮ้ยย้อย
โอ้ย
ตัวปลอมแม่งเต็มเลยสัตว์
Why you gay bro? Gay bro?
เฮียมันเอาตัวปลอมออกได้ด้วยวะ
อ่ากูทำซับไตเติลเสร็จกูก็
เฮ้ยมันเปิดประตูไหนวะ อ๋อซ้ายบน
โอ้โห โอ้ไอ้เหี้ย
ว่า
มีลุกมีลุกมีลุกยื้อก่อน มันมา
ปีโดเนทให้กูหนึ่งแสน
มึงไปดิ
ไปแม่งเลย
กูไปแล้วไอ้สัตว์
ครับท่านสมาชิก
ฝืนไงตีได้ไม่ตีฝืนธรรมชาติไปหน่อย เรียบร้อย